บาท คูณมาอีก2ตัวแล้วนะ สวย คูณ4บี มีไว้1ตัว เย็ดลู่ของจริง คูณ12ไป1ทีเบาๆครับผมมาดูเวอร์ มาดิ618 บาทนะครับผม super mega win นะฮะท่านผู้ชมนะครับผมสวยๆงามๆนะ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่เกมใหม่ของ PG นะครับผมมาดูนะฮะก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มา ลุย let's go ทุน200นะฮะ bet 2 บาทไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะครับผมมา ลุยกันยาวๆแล้วกันนะครับผม มาแล้วนะฮะไม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ย ไอช่องนี้มันช่องอะไรวะ เฮ้ยยังไงคนดูหุ้ย มาดิ อ๋อมันจะเป็นคูณช่องคูณนะครับผมมาดูมาสวยๆคูณ8เป็น1ทีครับผม big win นะฮะ สวยๆนะครับผมมาดูนะฮะบึมบัมเอกจัดนะครับผม super mega win นะฮะ217 บาทนะครับผมท่านผู้ชม ลุยกันต่อแล้วกันนะฮะเกมนี้สามารถซื้อฟรีเกมได้ด้วยนะครับผมตรงนี้นะท่านผู้ชมนะครับผม เคด้วยสวยโบ๊ะบ้าไปอีกทีนะครับผมแล้วยังไงวาย2ตัว เอาแล้วนะครับผมมาดูมา เอาอีกสวยอย่างนั้นแหละครับผม เฮ้ยเอาดี โบ๊ะบ้าไปอีก อุ้ยคูณเท่าไหร่วะเนี่ย เย็ดเคคูณ20ครับดอกนี้โอ้โหเน้นๆนะครับผม bet 2 บาทนะครับผมมาดูนะฮะ ดึมดำดึมดำครับผม638 บาทนะครับผม super mega win นะครับผมมาแล้วนะทุน200กำไร800กว่าบาทนะครับผม bet 5เลยแล้วกันนะ ไปกันต่อนะครับผมมาดูมาสวยเพื่อนสวย เอาไปอีกครับผมโบ๊ะบ้าไปอีกครับผม44 บาท คูณมาอีก2ตัวแล้วนะ สวยคูณ4บี มีไว้1ตัว เย็ดลู่ของจริง คูณ12ไป1ทีเบาๆครับผมมาดูเวอร์ มาดิ618 บาทนะครับผม super mega win นะฮะท่านผู้ชมนะครับผมสวยๆงามๆนะฮะ bet 6ครับผม <laughs> จะไป bet 10แต่ว่ากดปั่นเร็วเกินโอ้โห เกินปุย โบบาอีกโอ้โห สวยเพื่อนสวย โบบาอีกโอ้โห แนวแบบ กิโมโนปะ เขาเรียกกิโมโนปะคาบุกิอะไรเงี้ย มา คูณไปเท่าไหร่คูณ18โอ้โห มาอีกแล้วบึ้มบั้มนะครับผมมาดู สวยๆเลยนะฮะ534 บาท โอ้โห แล้วมันสวยจัดนะครับผม bet 10 บาทไปเลยแล้วกันเดี๋ยวลองซื้อฟรีเกมดูนะถ้าปั่นนี่ผมว่าลอยยาวเลย scatter ยังไม่เห็นผ่านมาเลยนะ เกมนี้ scatter น่าจะ3ตัวหรือเปล่า3ตัว ได้กี่ฟรีวะเนี่ย10ฟรีนะครับผมสำหรับฟรีเกมเกมนี้นะฮะ มา เปิดแรกว่าวไปหนึ่งทีนะครับผมท่านผู้ชม free game ก็น่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ว่า เพิ่มเติมเกลือนิดนึง ยังไม่เข้าอะไรเลย เฮ้ยมาดิคนดู เฮ้ยมา แล้วยังไงครับดอกนี้เน้นแน่นอนผมบอกเลย คูณมาหนึ่งช่องนะ เน้นแน่นอน <laughs> โอ้โหเน้นจริง79 บาทนะครับผมมาดู มาดิครับ ก็มาดิครับท่านผู้ชม อุ้ยล้างกระดาน คูณมาเพิ่ม2ช่อง สวยอุ้ยแล้วคูณเยอะขนาดนี้แล้วตัวจ่ายโคตรเยอะแล้วดอกนี้ไปเน้นๆหนึ่งทีโอ้โหคูณ16มาดิ ช่า ไหลจัดเลยนะ โคตรไหลโคตรเอาโคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายนะครับผมท่านผู้ชม เน้นๆไปดิ 1,696 บาทครับ super mega win นะฮะก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ เอาไปอีก ยังไง คูณ20โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องนี้ครับผมท่านผู้ชมยาฮู400 บาทนะครับผม mega win นะครับผมไป 3,000 ไปแล้วนะครับผมดู10ฟรีได้มาเท่าไหร่10ฟรีได้มา 2,182 บาทนะครับผมท่านผู้ชม bet 30ดูดิ มาดิ แต่ก็แตกแบบโหดๆอะ มายังไง เฮ้ย เอาดี อีกรอบนึงคูณมาเลย มาดิเคด้วยคนดู เฮ้ยตามด้วยเจนี่ครับผมคนดูมา สวยอย่างนั้นแหละครับคนดูคูณมาหนึ่งช่องครับผม เอาอีกนั่นแหละสวยเพื่อนสวย scatter เลยอีกหนึ่งตัว free game มาเลย bet 30ยังไง one mode ครับผมมาดูแล้วดอกนี้มาไม่มา สวย ถ้าเอมาอีกได้อยู่นะ เฮ้ยโอ้โหคิดว่า scatter ลง วายมาแทนนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม ยังไง one mode อยู่คนดูแล้วมาไม่มา ถ้าลงนี่แจ็คพอตเลย ก็ปิดท้ายไปแล้วกันนะครับผมสำหรับ combo นี้นะฮะก็ถือว่า very good นะครับผมดู <laughs> 2,889 บาทนะครับผมโอ้โหวันนี้กำไรเน้นๆเลยทุนแค่200นะ 6,000 กว่าบาทนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ